ขอเชิญผู้มีจิตกุศลศรัทธา ร่วมทำบุญสมทบทุน สร้างองค์พระประธาน พระพุทธสัพพัญญู ขนาดหน้าตักกว้าง สามสิบแปด เมตร สูง สี่สิบเจ็ด เมตร พระขาวกลางทะเลใหญ่ที่สุดในโลก ประดิษฐานณวัดป่าโรงถ่าน อำเภอเกาะช้าง จังหวัดตราด ท่านสามารถร่วมทำบุญกองบุญละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท หรือตามกำลังศรัทธา ผ่านทางบัญชีธนาคารออมสิน เลขที่บัญชี ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ หก สาม สอง แปด ห้า สอง เจ็ด แปด ชื่อบัญชี พระเผชิญ ญาณสิริ เพื่อสร้างพระพุทธสัพพัญญู พระขาวกลางทะเล วัดป่าโรงถ่าน อำเภอเกาะช้าง จังหวัดตราด ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และบุญกุศลที่ท่านได้กระทำแล้วนี้ จงเป็นเหตุและปัจจัย ดลบันดาลให้ท่านและครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญ